สวัสดีครับ วันนี้ตื่นเช้ามาก็ อย่างที่เห็นนะครับ มีเรื่องเศร้า Tamasaba หนึ่งตัวของผมนะครับหงายท้องนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นไรนะครับ เมื่อวานผมล้างกรองไปนะครับ แต่ก็ตื่นไม่เป็นไรนะครับ ตื่น Tamasaba สบายดี แต่ตัวนี้นะครับหงายท้องขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าเป็นไรนะครับ ยังไม่ตายนะครับ แต่ก็หงายท้องอยู่ ตักมาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมเอาแยกกักใน กระมังแล้วนะครับ สิ่งที่ผมทำก็คือ มีฮีตเตอร์นะครับ ตั้งไว้ที่ 30 องศา แล้วก็ ออกซิเจนนะครับ แล้วก็ผมใส่เกลือไปนะครับ 3 ppt นะครับ ก็ เราดูนะครับว่าจะดีขึ้นไหมนะครับ เพราะว่า สภาพเขาเอง ทุกอย่างปกตินะครับ ภายนอกดูภายนอกปกติหมด แต่เหมือนเขา เหนื่อยนะครับ ว่ายเหนื่อยๆนะครับ แล้วก็หงายท้องเลย ตัวนี้ผมจำได้นะครับ มาจากมารูชินนะครับ มารูชิน เป็นปลานิไซแล้วนะครับ ได้มา เลี้ยงไว้น่าได้มาประมาณช่วงกุมภามีนานะครับ ตอนนี้พฤศจิกา ก็ประมาณเกือบ 9 เดือน 10 เดือนแล้วครับ ที่เลี้ยงมาจากตัวเท่าหัวแม่มือนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นนะครับ ก็คือว่าครีบ ว่าด้านซ้ายด้านนี้นะครับ ของเขามันเล็กลงไปนะครับ ดูฝั่งขวานะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งขวาแผ่นใหญ่นะครับ แต่พอมาดูฝั่งซ้ายนะครับ ดูนี่ครับ เล็กนิดเดียว ผมเข้าใจว่านี่คือสาเหตุทำให้เขาไม่สามารถว่ายน้ำได้นะครับ ทรงตัวไม่ได้ ครีบอื่นๆก็ปกตินะครับครีบหางครีบอื่นปกติไม่เปื่อยนะครับ แต่ครีบด้านนี้ครับ ดูนี่ครับ มันกุดเหลือแค่นี้เองนะครับ นี่คือสาเหตุทำให้เขา ทรงตัวแล้วก็ว่ายไม่ได้นะครับ สังเกตนะครับ นี่ครับ แล้วก็หงายท้องเลย เพราะว่า ครีบฝั่งหนึ่งมันกุดสั้นไปนะครับ หลังจากที่พยายามรักษานะครับ สุดท้ายก็ไม่เป็นผลนะครับ เขาได้จากไปแล้วนะครับ Tamasaba ของผมจากมารุชินนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายมากเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ไม่มีบาดแผลอะไรนะครับ ยกเว้นครีบที่เห็นนะครับครีบตรงนี้นะครับ มันขาดดุ้นไปไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ส่วนที่เหลือก็ปกติดีทุกอย่างนะครับ ก็เป็น Tamasaba ตัวที่2นะครับ ในรอบ1หรือ2เดือนเนี่ยนะครับ ของผม ก็เสียดายมากนะครับ ตัวนี้จากมารูชินนะครับ ไม่มีบาดแผลอะไรให้เห็นเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยบาดแผลอะไร จากไปด้วยดีแล้วนะครับผม ก็ใครรู้ <coughs> สาเหตุก็รบกวนแจ้งด้วยนะครับ แต่ผมนี่งงนะครับ มืดแปดด้านเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ